L I ลิเธียม N A โซเดียม โพแทสเซียมนั่นก็คือตัว K R B รูบิเดียม C S ซีเซียม F R แฟรนเซียมนั่นคือหมู่หนึ่ง A และ B E เบริเลียม M G ก็แมกนีเซียม C A ก็แคลเซียม S R สตรอนเซียม B A แบเรียม R A เรเดียม นี่คือหมู่สองของธาตุกลุ่ม A และ B โบรอน อลูมิเนียม A L T A คือแกลเลียม อินเดียม คือ I N T L เทาเลียมนั่นคือหมู่สาม A ตัว C คาร์บอนซิลิคอน S I เจอร์เมเนียมนั่นก็คือ G E S N คือทินเลก็ P B ทั้งหมดนี้มีห้าตัวหมู่ C A ไนโตรเจน N P ฟอสฟอรัสสารหนูก็ A S H B ก็คือพลวง B I ก็บิสมัทอีกห้าตัวหมู่ ห้า A และตัว O นั่นก็เรียง ว่า O ออกซิเจน S ก็ซัลเฟอร์ S E ซีลีเนียม เทลลูเรียมคือ T E P O โพโลเนียมมีห้าตัวหมู่หก A และต่อไปนั่นก็คือหมู่เจ็ด A F ฟลูออรีน C L คลอรีน B R โบรมีน I ก็ไอโอดีน A T แอทาทีนมีห้าตัวจำได้ง่ายหมู่สุดท้ายตามมาด้วยหมู่แปด A H E ฮีเลียม N E นีออน A R อาร์กอน K R ก็คริปทอน X E ซีนอน เรนอน ก็ R N จงจำไว้ทั้งหมดนี้ต้องได้เจอ นี่คือธาตุกลุ่ม A ทั้งแปดหมู่จำได้ง่ายเป็นบทเพลงจากนักเรียนทั้งสามคน เก่งมากค่ะ นี่คือ cover เพลงของครูเคมีในเวอร์ชั่น <laughs> ในเวอร์ชั่น นักเรียนในปัจจุบันนะคะ ก็มีการ cover เพลงตารางธาตุเยอะมากๆเลยนะคะ ขอชื่นชมนะคะ cover ตารางธาตุในเวอร์ชันของครูเคมีนะคะ หมู่ หนึ่ง เอ ลิเธียม โซเดียม โพแทสเซียม รูบิเดียม ซีเซียม แฟรนเซียม หมู่ สอง เอ เบริเลียม แมกนีเซียม แคลเซียม สตรอนเซียม แบเรียม เรเดียม หมู่ สาม เอ โบรอน อลูมิเนียม แกลเลียม อินเดียม แทลเลียม หมู่ สี่ เอ คาร์บอน ซิลิคอน เจอร์เมเนียม ทินเลต หมู่ ห้า เอ ไนโตรเจน ฟอสฟอรัส อาร์เซนิก แอนติมอนี บิสมัท หมู่ หก เอ ออกซิเจน ซัลเฟอร์ ซีลีเนียม เทลูเรียม โพโลเนียม หมู่ เจ็ด เอ ฟลูออรีน คลอรีน โบรมีน ไอโอดีน แอสทาทีน หมู่ แปด เอ ฮีเลียม นีออน อาร์กอน คริปตอน ซีนอน เรนอน ธาตุ transition สิบ ตัวแรกนะคะ สแคนเดียม ไทเทเนียม วาเนเดียม โครเมียม แมงกานีส ไอออน โคบอลต์ นิกเกิล คอปเปอร์ ซิงค์